Good cars get you from point A to point B. Great cars, well,
เอาละครับมาสนุกกันต่อกับเจ้าโปรเจกต์ New Beetle Roadster Hot Rod นะครับ ตอนนี้ก็เป็นส่วนของงานฝาท้ายนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ชิ้นส่วนเดิมของตัวรถนะครับ มาทำการตัดทางด้านบนที่เป็นขอบกระจกออกนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ layout นะครับ ลงไปที่ตัวรถนะครับ เพื่อวัดระยะช่องไฟ ตอนนี้สิ่งสำคัญนะครับของการทำก็คือเราต้องทำตัวบานพับนะครับ แล้วก็ตัวคานที่จะสามารถมายึด ตัวบานพับบานสวิงของเจ้าตัวฝาท้ายนี้ให้ได้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผลงานมหากาพย์ครั้งนี้ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าทิศทางจะไปในทิศทางไหนอันนี้ที่รูปที่เห็นนะครับนักปิวกำลังขึ้นคานนะครับ ตัวนี้ มาทำการ layout ลง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ติดตามได้ในหมอหมาการาจ กับโปรเจกต์นี้ครับผม
Okay, let's go.
นี่ครับ จัดการงานท่อนหน้าเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยพี่ปิวพอเราเหลาไปแล้ว เนี่ย แน่นหนาเลยนะพี่
แข็งแรง
แข็งแรงแล้วก็ได้ทรงตามที่เราต้องการแล้วนะครับอ่ะ ตามมาดูอันหลังกัน นี่เราก็ใช้จาก ที่เราตัด
ใช่
จริงๆฝาเดิมอ่ะมันขึ้นนะกระจกถูกป่ะครับพี่ปิว
ใช่ ใช่
แล้วพอเราตัดเสร็จปั๊บไอ้ท่อนเนี่ยที่เราเห็นเป็นสีเดียวกันไม่ใช่อะไรนะ
คือมันตัดมาจากหลังคา
ใช่เนื่องด้วยวัสดุอะเหล็กอันนี้มันหนากว่า
หนากว่าและดีกว่า
เราก็เลยไปทอนเอาจากหลังคามาทำนะครับ สิ่งที่เราจะทำเดี๋ยวพี่ปิวลองเปิดเอา เนี่ย เราต้อง layout นี้ให้ได้ก่อน
ใช่
นี่ครับ เห็นไหม
อะไร
เรายก
ยกมาแล้วเปิดมันจะเป็นนี้
ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่ครับ แต่ตอนเนี้ยที่มันยังไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีคานตรงนี้
ใช่ กำลังสร้างอยู่
กำลังสร้างคานอ่ะวิธีลองปิดก่อนก็ได้ โอเคนี่ครับเห็นท่อนท้ายแล้ว
ไอ้
อันนี้ความยากมันคือ เราต้องทำปีกมันมารับ
ใช่
ไอ้พวกยางที่เราจะใส่ด้วยนะ ต้องวางแผน อันนี้
คือเนี่ย
นี่ชิ้นนี้ ใส่ เห็นไหมครับ มันเป็นคานรับ
เนี่ยมันจะอยู่มันจะเป็นแนวเยอะกว่าตัวนี้เนี่ย
เนี่ยให้มันเป็นแนวเดียวกับตัวนี้ถูกป่ะพี่
ใช่ใช่เนี่ยมันจะอยู่ไอ้ใต้ แต่เดี๋ยวชิ้นนี้จะขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งเพื่อจะมาต่อชิ้นนี้
เพื่อมีความแข็งแรงด้วยถูกป่ะพี่
ใช่แล้วตัวนี้จะเป็นคานยึดขา
จริงๆอ่ะเราต้องทำตัวนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะวาดเจ้าตัวปิดตรงนี้แล้วก็โค้งนี้ที่เป็น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
curve
ใช่
แล้วก็มีจะแยกกับตัวหางหลังที่ออกมาถูกป่ะพี่
ใช่ใช่
มันจะโค้งงานนี้
อืม
มานึกภาพตามกันนะครับอ่ะอันนี้เสร็จไปอันหนึ่งอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันหนึ่งนะครับ พี่ปิวฟังนิดนึงพี่
อืม
เดี๋ยวนี่ลง ที่บอกว่าเราได้แก้งานไปนะครับ ตอนแรกเราเคาะเสร็จไปแล้วนะ
ใช่
อันเนี้ยที่ค้ำไว้ไม่ใช่เลยนะ สิ่งสำคัญเลยคือการเปิดซับมันออกมา
อืม
ตอนใส่กลับเข้าไปเราอย่าลืม
ต้องอัดกาว
อัดกาวเข้าไปด้วย
แล้วก็เชื่อมเนี่ยพวกตะเข็บตรงนี้ต้องเชื่อมให้แน่นเพราะว่าไม่งั้น
จริงๆแล้วเชือกตะเข็บเนี่ยพี่ปิวใช้ลวดทองเหลืองไงพี่
ใช่เนี่ยถ้าไม่เชื่อมนะมันเนี่ยเห็นป่ะ
มันจะบิด
ใช่พอเรานะมันจะบิดตัวมันให้ตัวได้ถ้าเราเชื่อมปุ๊บมันจะให้ตัวไม่ได้
เดี๋ยวเราปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือรอยเดิมที่เราทำไว้ตอนแรกซึ่งเรามองแล้วถ้าทำอย่างนั้นน่ะมิติมันจะดู
ใช่มันดูเล็กไป
มันดูเล็กแล้วทำให้
มันดูเล็ก
มันจะไม่เสมือนรถที่มันเป็นโฟล์คคลาสสิกจริงๆนะครับเราก็เลยจัดการขยาย
อืม อืม
ให้ลายมันออกมาเนี่ยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเหลืออันนี้นะแต่ตอนเสร็จอะก็จะมีโลโก้แล้วก็จะมีตัว มือเปิดตรงนี้แล้วที่นี่ไฮไลท์เราที่คือ
มือเปิด อืม
สำคัญเลยนี่ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องเจาะ
ใช่
ชิ้นที่เป็นไฟเบอร์นี้
ต้อง เจาะรูตรงนี้
นะฮะ เอาขามารับ
เพื่อจะ เอาขาเสียบเข้าไป
เดี๋ยวพี่ลองวางให้เขาดู เห็นไหม พอมันเสียบเข้าไปนะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอันนี้พี่ปิวผมว่ากะให้มันเหมือนในรูปเลย
อืม
เราจะไม่ทำให้เหมือนโฟกอะโฟกมันจะยื่นออกมาอย่างนี้ใช่ป่ะพี่แต่เราอะ
ใช่ เราจะให้แนบ
เราจะเอาแนบนะครับ
ให้แนบ
ให้มันเป็นงาน แบบ วินเทจ modern ผสมผสานสไตล์เราเองและที่บอกไปครั้งที่แล้วอ่ะ
อืม
อันเนี้ย น่าจะเป็นกันชนหน้าถูกป่ะพี่
ได้กันจนหน้า
แต่ว่าหลังอ่ะเราก็ต้องใช้หน้าอีกเพราะว่าโค้งมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะใช้หน้ามันสองอัน
ต้องใช้หน้าใช้หน้า อืม ต้องหามาเพิ่มอีกสักอัน
เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ชิ้นส่วน ท่อนหลังคาที่เราออกมาที่เราบอกว่าเนี่ย เราก็ทำการใช้เหล็กจากตรงนี้ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ท่อนเนี่ยมันจะมีบานพับอยู่ตอนแรกที่เราทำเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับทางด้านท้าย ตามมาเลย นี่นะครับใช้ทั้งเหล็กเก่าใหม่ผสมผสาน ตอนแรกเลย เราทำขาบานพับเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าเวลาเปิดเราต้องคิดกลไกตามฟิสิกส์นะ เวลาเปิดมันไม่หนีมุมนะครับเดี๋ยวเราต้องมีสปอยเลอร์หลังด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีระยะห่างประมาณนี้ ชิ้นเนี้ย ชิ้นที่น้ำปิวสร้างขึ้นมาใหม่เหล็กใหม่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้สร้างเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็จะมีชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ไปรับ มันก็จะอยู่ในระยะนี้ เห็นช่องว่างไหมครับ อย่างเงี้ย ซึ่งเวลาถ้าเราเปิดนะครับ โทษที เปิดให้ดูสดๆเลย นี่นะครับเห็นไหมครับ มันจะหนีเห็นไหมครับนี่ เพราะเราได้เอาโครงนะครับด้านในนี้ ตัวขามันมา เห็นไหมครับเวลาถ้าเราดึงอ่ะมันจะออกมาข้างนอกก่อนแล้วค่อยขึ้นกระดกเห็นไหมครับนี่ นี่เป็นกลไกที่เราซ่อนไว้ นี่นะครับ ใช้จากกลไกเดิมนี่แหละเอามาทำเพราะถ้าสมมุติขึ้นตรงไปเลยอ่ะมุมนี้มันจะเข้าไปเบียดตรงนี้ เดี๋ยวเวลาเราทำสปอยเลอร์หลังงานมันจะเยอะนะครับนี่หนีเรียบร้อย เราจะได้งานท่อนนี้นะครับเสร็จ เป็นท่อนท้าย สวยงาม ถ้าเราจะเติมท่อนบนหรือว่าอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เข้าไล่เข้าอย่างนี้ จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ นี่แหละครับ มหากาพย์นะครับนี่ เดี๋ยวค่อยดูนะ เหมือนรีปูใน Discovery Turbo อ่ะชอบ เราจะเล็งอย่างเงี้ย เราจะดูมุมดู curve จากการวาดแบบจินตนาการในหัว รับรองว่าครั้งเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงอะแต่ว่า จากจินตนาการในหัวแล้วอะ ไหนๆทำแล้วอะ ไปให้สุด แล้วไปหยุดที่ศรีธัญญากัน ไปเลิกงานวันนี้ พี่ปิวครับ นี่หลังจากเราทำซับตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับใน
นี่ เมื่อกี้พี่ปิววัดแบบมาเรียก
อ๋อ ชิ้นข้าง
นี่ฮะ โอ้ต้องเติมเข้าไปเรื่อยๆนะพี่
ใช่นี่ชิ้นจะเป็นชิ้นยาวไงนี่ชิ้นยาว
โอ้ต้องอุดอันนี้ก่อนใช่ไหมพี่ปิว
ใช่ นี่เอาอะไรออกไปหมดเหรอเดี๋ยวนี้ไล่ออกให้หมด
อุดก่อนที่จะเติมถูกกว่าพี่ปิวเพราะไม่งั้น
ใช่แล้วเดี๋ยวมันไม่แข็ง
คือมันไม่แข็ง
อืม
โอ้นี่เท่ากับซับนี่3ชั้นเลยนะพี่ปิวเลย
ใช่ สามชั้น นี่เนี่ยเปิดข้างในดู
นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับตอนแรกอ่ะ พี่ปิวทำมาทับมาอย่างนี้พอมันขึ้นอย่างนี้ปั๊บไอ้ตรงนี้มันจะไป
เปิดแล้วมัน ใช่มันเข้ามาชนตัวนี้
มันเข้ามาชน
ที
นี่ที่เราบอกกัน
นี้เวลาเปิดทีนี้เวลาทำใหม่แล้วใช้ขาเดิมมันเปิดปุ๊บเนี่ย
มันหนีออกมาแล้ว เนี่ยเป้าหมายต่อไปของเราก็คือเดี๋ยวพอได้ท่อนนี้เสร็จทุกอย่าง แล้วก็เนี่ยถ้าลองเอาเบาะลงมานะครับ นี่เราวางลายนี้ไว้อย่างนี้ นะครับ แนวนี้ curve มานี่อย่างนี้แล้วก็จะมีหัวหมอน
ใช่
เป็นความเท่อีก2อัน
จะเป็นชิ้นใหญ่ครอบตัวนี้ที
เป็นครอบตัวนี้
ครอบตอนนี้ก่อนช่วงสปอย
จริงๆแล้วเราไม่อยากให้โครงสร้างมันเสียความแข็งแรงเลยพี่ปิว
ใช่
พอมันมีคานอย่างเงี้ยมาปั๊บ
แล้วมันจะแข็งแรง
มันจะทุกอย่างมันจะรองรับนะครับ อ๋อ โหอันนี้ โดนไปสัปดาห์เต็มๆเลยพี่ปิว
เออ
มันยากนะพี่
ใช่เพราะมันต้องให้
เนี่ยกว่าจะทำให้ลาย
มันใช่
ทุกอย่างมันลงมาตรงแบบ
มันจะต้องได้สัดส่วน
แต่ตอนแรกผมยังมองภาพไม่ออกพี่ปิวว่า
อืม
ตอนที่เรามีสปอยเลอร์อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราเปิดโดยที่ไอ้นี่มันไม่ออกมาก่อน
ใช่มันจะกดตัวนี้
คลิก มันจะไปกดตัวนี้
ใช่พอเปิดมามันจะเข้ามากดตัวนี้
เนี่ย จะไปกดอย่างนี้เลยครับ
ใช่
อันเนี้ยเดี๋ยวเรา layout ง่ายแล้ว
อืม
พอได้ตรงนี้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวก็จะมาสร้าง
ตั้ง
เดี๋ยวดูแผนต่อไปนะครับ
อ่า
รับรองสนุกแน่แม่จ๋า ตอนนี้เรามีทีเด็ด เราเคยทำไว้ตอนที่ทำเจ้าเต่าให้มิลเลอร์ที่ไปประกวด
เก่า
แต่อันนั้นล่ะ พอดีเราใส่โครงหลังคาไปคุณไปแล้วเราไม่ได้ใช้
ทีนี้เราจะมาทำตรงนี้ อืม
นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราผ่ากลาง
ใช่ผ่ากลาง
เรายืดนี่มันจะออกมาตรงประมาณนี้
ได้มัน อืม
นะครับ
ให้มาคุม
ไอตัวนี้เดี๋ยวค่อยผ่าสร้างใหม่เนอะ
ไอ้นี้ผ่าใหม่ได้ทำใหม่ให้เปิดให้กว้าง
นะ ใช้เหล็กช่องนี้
เปิดให้กว้าง
นี่ครับ ส่งคร่าวๆแล้ว แจม เดี๋ยวออกข้างนอกนี่เลย
อย่างนี้
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกันมองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตามอยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม